สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกสิบแปดแล้วนะคะ อี พี หกสิบแปด นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ แบบนี้นะ มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือสายด่วนเข้ามาได้ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆคะ มาวันนี้ รายการเดียวเลยนะคะ รายการเดียว แปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ ราคา แปดร้อย บาทรวมส่ง เริ่มจากเนื้อดินองค์ใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เป็นพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ตระกูลลำพูนนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นตระกูลพระลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูน ดูเนื้อดินนะคะ เนื้อดินจะเป็นอย่างนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย พระองค์ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อ่ะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระองค์ใหญ่ๆนะคะ พระองค์ใหญ่ๆ เป็นเนื้อชินค่ะ เป็นเนื้อชินองค์ใหญ่ๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพสมบูรณ์มากค่ะ เก่า แต่ว่าสภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะ แบบนี้นะคะพี่ๆจ๋า นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ พระยอดธงค่ะ พระยอดธงน้องแม่ได้มาสององค์เป็นแบบนี้นะ เริ่มจากองค์เลี่ยมๆก่อนนะคะ องค์เลี่ยมๆ เลี่ยมกรอบมานะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพนะคะ สวยนะคะ สภาพสวยอยู่นะคะ นี่นะคะ พระยอดธงนะคะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะ พี่ๆดูเอาเองนะจ๊ะ นี่ค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่งนะคะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระยอดธงองค์เล็กค่ะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้นะ องค์เล็กๆนะ ถ้าไปเลี่ยมของใช้นี่ได้เลย เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะแบบนี้นะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเก่าๆนะคะ เก่าๆเลยนะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ มันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะพี่ๆจ๋า เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า มีรอยจานตรงก้นด้วยนะคะ มีรอยจานตรงก้นด้วย แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ ต่อมา พระปิดตาค่ะ พระปิดตาได้มาสององค์นะ พระปิดตาได้มาสององค์ องค์นี้วัดสะพานสูงค่ะ องค์นี้วัดสะพานสูงนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ลงรักนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตาอีกองค์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบ เป็นเนื้อผงนะ ผงคุกลักหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลงรักถักเชือกแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า อือหือ สวยนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ มันๆแบบนี้เลยนะ ลงรักนะคะ รักสวยๆเลยนะคะ นะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะ แปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานางพญาค่ะ นางพญา พระนางพญาค่ะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูกันเอาเองนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลัง แปดร้อยบาทรวมส่งจ้ะแปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาสององค์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะเริ่มจากองค์นี้ก่อนนะดำๆนะ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ เป็นหล่อโบราณค่ะหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ หล่อโบราณนะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะแปดร้อยบาทรวมส่งต่อมาหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะคะหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง นี่ค่ะเขียวๆนะคะเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นะ แบบนี้เลยนะคะได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะ แปดร้อยบาทรวมส่งจ้ะพี่ๆแปดร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะ ต่อมาเหรียญค่ะเหรียญ อันนี้ เหรียญหลวงปู่อะไรไม่ทราบนะคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนค่ะเหรียญหลวงปู่แหวน นี่ค่ะแบบนี้นะสภาพมีโค้ดด้วยนะคะ สภาพอ่าใช้งานมาบ้างนะคะพี่ๆจ๋าด้านหลังเป็นครุฑค่ะเป็นครุฑแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆจ๋า ขอบนะคะขอบ แปดร้อยบาทรวมส่งจ้ะแปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะต่อมา เหรียญสภาพใช้งานค่ะเหรียญสภาพใช้งานเป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อะไรเนี่ยเขียนว่าสิริจันโทนะคะเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ เหรียญสภาพใช้งานค่ะขอบเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ หูนะคะหู ขอบนะคะพี่ๆจ๋า แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะแปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะพี่ๆจ๋า เหรียญ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะเก่าๆนะเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่ออ่าพระอาจารย์สมควรนะคะพระอาจารย์สมควร แบบนี้เลยนะคะ วัดสารวันนะคะวัดสารวันเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อสมควรนะคะพระอาจารย์สมควร นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะ ขอบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขอบนะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะแปดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา พระอะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆมีเสียงกิ่งด้วยนะมีเสียงกิ่งด้วย แบบนี้นะ เนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ นี่นะ แปดร้อยบาทรวมส่งค่ะพระสีทองทองนะ แปดร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อมา เนื้อดินองค์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ แบบนี้เลย โอ้ ดินสวยนะคะดินสวย แบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ นี่นะคะพี่ๆจ๋า แปดร้อยบาทรวมส่งจ้ะแปดร้อยบาทรวมส่ง อ่ะหมดแล้วนะจ๊ะวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกสิบแปดนะคะหกสิบแปด เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี นี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ